สวัสดี วันนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่อง ปัญหาที่คนแขกอาจเจอ เวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย สวัสดีค่ะฮะพูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอเนี่ยทำไมพูดชัดจังอะอ๋อ เป็นคนไทยอะค่ะ เป็นลูกครึ่งแขกเหรอ เป็นคน indian แต่ว่าเกิดที่เมืองไทยอะค่ะ แล้วอย่างนี้พ่อแม่เป็นคนอะไรอะถ้ากูเป็นคน indian พ่อแม่กูคงเป็นเกาหลีมั้ง อ๋อ แล้วอย่างนี้คิดถึงบ้านไหมเนี่ย ได้กลับบ้านบ้างไหม บ้านหนูอยู่อโศกเองค่ะ เพิ่งออกมาเมื่อเช้า ไม่ค่อยคิดถึงนะคะ แล้วอย่างนี้พ่อแม่ทำงานที่ไหนอะเผารัดหรือเปล่า คือแบบว่าแขกทุกคนไม่ได้ทำงานเผารัดนะเพ่แล้วอย่างนี้ปู่ย่าเป็นคนอะไรอะแล้วอยู่ที่บ้านพูดภาษาอะไรอะพูดภาษาแขกไหม ภาษาแขกมีด้วยเหรอพี่ และอันนี้กูโดนประจำ โอ้โห ดีนะเป็นคนแขกเนี่ย คิ้วก็หนา ผมก็เยอะ ดั้งก็โด่งโด่งไหนขอดั้งหน่อยสิขอดั้งหน่อย มึงไม่เข้าใจหรอก ว่ากูต้องกำจัดมันตลอดเวลา กูว่ากูเสียเป็นหมื่นละกับอีค่าแว็กขนเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่กูไม่เข้าใจเว้ย คือไอคนที่ถามเนี่ย มันก็ไม่ใช่คนไทย เป็นแจ็คนี่เอง ปู่ย่าตายายมึงก็มาจากเมืองจีน มึงจะสงสัยอะไรนักหนา BBG กูก็อาม่ามึงนั่นแหละไอสัตว์ กูเพลีย